เจ็ดวิธีที่ทำให้คุณกลับมารักรูปร่างตัวเองอีกครั้งค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครัวปาง Power.insideout นะคะ ถ้าหากคุณนะคะอยากที่จะกลับมารักรูปร่างของตัวเองเนี่ย คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคำตอบให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ คุณรู้ใช่ไหมคะว่าการที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองได้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเรื่องของ mindset เรื่องของจิตใจของคุณค่ะ เพราะถ้าหากวันนี้เนี่ยคุณยังติดอยู่กับเรื่องของจิตใจของคุณเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากๆเลยที่คุณจะสามารถกลับมารักรูปร่างในแบบที่คุณมีแบบเป็นแบบ positive นะคะ อย่างคุณมาป้างเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่รู้สึกแบบว่าฉันเกลียดรูปร่างนี้ของฉันใช้ความเกลียดในการลงมือลดน้ำหนัก แล้วมันทำให้ทั้งจิตใจทั้งร่างกายเนี่ยมันแย่ไปหมดนะ แล้วก็พังมาหลายๆครั้งสำเร็จแหละ แต่ว่าข้างในเนี่ยไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้มีความสุข ทีนี้ค่ะในวิดีโอนี้เนี่ยครูก็จะมาชวนคุยว่ามันมีวิธีไหนบ้างหรอที่เราเนี่ยจะกลับมารักรูปร่างตัวเอง แล้วสามารถนำไปสู่เป้าหมายที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จ ไม่ว่าคุณอยากจะมีรูปร่างแบบไหนก็ตาม วันนี้เราจะมาโฟกัสที่เรื่องจิตใจ แล้วก็วิธีการปฏิบัติที่คุณสามารถทำได้จริงๆ แบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบจริงจังจนเกินไป โอเคไหม เราใช้วิธีแบบสบายๆ ใช้วิธีแบบรู้สึกว่าเราแฮปปี้กับข้างในของตัวเองจริงๆค่ะ ไม่ใช่ที่คุณว่าจะมาบอกในคลิปว่าคุณต้องกินอาหารกี่แคลอรี่ คุณต้องออกกำลังกายกี่นาทีอะไรเงี้ย คลิปนี้จะไม่ได้บอกแบบนั้นนะคะ โอเคไหม ถ้าคุณอยากได้ความรู้แบบนั้นไปหาช่องอื่นนะคะ ช่องนี้ ช่องนี้จะโฟกัสที่จิตใจเป็นหลักนั่นเองค่ะ ทีนี้นะครูบังจะมาพูดข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเลยก็คือให้คุณเนี่ยหยุดวิจารณ์ร่างกายของตัวเองก่อน แต่วันนี้ค่ะ คุณกลับมารักแล้วก็ขอบคุณร่างกายของคุณ คุณได้เคยขอบคุณร่างกายของตัวเองบ้างไหม อย่างครูบ้างเองเนี่ยค่ะ ตอนที่อยากลดน้ำหนักเนาะ ด่าตัวเองทุกส่วน โอ้โห ทำไมพุงฉันเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไมขาฉันเป็นแบบนี้เนี่ย คือนั่งด่าตัวเอง วิจารณ์ร่างกายตัวเองว่า ทำไมฉันถึงไม่สวยสักที หรือแบบบางทีขนาดหน้าตัวเองเนี่ยมีกระก็ยังจะแบบว่า ทำไมถึงมีกระคนอื่นไม่เห็นมีเลย ทำไมฉันมีสิวในคนอื่นไม่มี ก็คือคอยวิจารณ์ร่างกายตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ไม่แฮปปี้กับร่างกายของตัวเองเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย ร่างกายของครูปางเองเป็นร่างกายที่มหัศจรรย์มาก เป็นร่างกายที่แข็งแรงมาก คนรอบข้างบอกว่าโห นี่เธอสาวน้อยมหัศจรรย์ แข็งแรงมาก วิ่งได้ยังไง ออกกำลังกายได้ขนาดนี้ แต่เชื่อไหมครูปางไม่เคยกลับมาชื่นชมร่างกายของตัวเองเลยอะ กลับด่าตัวเองด้วยซ้ำว่า เนี่ยหุ่นไม่ดี เห็นปะ อันนี้คือตัวอย่างครูปางนะคะ เหมือนกันค่ะ คุณสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ วันนี้คุณได้เคยกลับมาขอบคุณร่างกายของตัวเองไหม ให้คุณขอบคุณว่าวันนี้อวัยวะทุกส่วนของฉันเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ ขอบคุณร่างกายของฉัน ขอบคุณสมองอันชาญฉลาดทำให้ฉันสามารถได้คิด ได้ทำงาน ได้ทำสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณนิ้วมือของฉันทำให้ฉันได้จับสิ่งของต่างๆ ขอบคุณปากของฉันที่ทำให้ฉันทานอาหารอร่อยๆ ขอบคุณทุกอย่างในร่างกายของคุณนะคะ ขอบคุณขาทั้งสองข้างที่ทำให้ฉันได้เดิน ออกไปดูนู่นดูนี่มีอิสระในชีวิต เนี่ย แค่คุณกลับมาขอบคุณร่างกายของคุณ ไม่ใช่ว่ามานั่งโทษว่าเนี่ยฉันน่ะเมตาบอลิซึมไม่ดีเลย เผาผลาญไม่ดี ฉันไม่ชอบร่างกายตัวเองเลย ทำไมคนอื่นเขาแบบเมตาบอลิซึมดีจัง เผาผลาญดี ฉันไม่ชอบตัวเองเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันแรกเนี้ยสำคัญนะ คือการที่คุณยอมรับ แล้วก็ขอบคุณร่างกายของตัวเอง คุณบังรู้ค่ะว่าทุกคนน่ะ ร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีข้อได้เปรียบว่าเขาเผาผลาญดี บางคนจะได้เปรียบว่า เอ้ย เขาเป็นคนรูปร่างเล็ก แป๊บๆเขาก็ดูแบบไม่ได้อ้วนอะ แต่แบบเราแบบ เฮ้ย ทำไมเราโครงใหญ่อย่างนี้ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่คุณสามารถทำได้เลยคือ คุณยอมรับ แล้วก็รักในสิ่งที่ร่างกายทำให้กับคุณ โอเคไหม ข้อนี้เก็ตนะคะ ถ้าเก็ตแล้วเราไปต่อ ข้อที่สองค่ะ ให้คุณเนี่ยเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ข้อนี้คุณต้องเน้นนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เราถ่ายโซเชียลมีเดีย มันทำให้เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยที่เราไม่รู้ตัวตลอดเวลา เราเห็นถ่ายคนอื่น เฮ้ย ทำไมคนนี้หุ่นดีจัง ทำไมคนนี้ชีวิตเขาดีจัง ทำไมเขาเสื้อสวยจัง ทำไมเขาแบบ เอล เอส จัง อะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้เราแบบเปรียบเทียบตลอดเวลา ดังนั้นค่ะ การที่คุณสามารถเลิกเปรียบเทียบได้เนี่ย มันคือเรื่องที่ดี แต่หลายคนจะถามว่า ครูมะปาง เราจะเลิกยังไงอ่ะ ก็มันเป็น เป็น automatic ไปแล้วแบบ มันเป็นอัตโนมัติอ่ะ ซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่การที่คุณสามารถมีสติ รู้เท่าทันว่าตอนนี้ฉันกำลังเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่นะ อันนี้คือเครื่องมือที่สำคัญมากกว่า ซึ่งวิธีการฝึกสติที่สามารถใช้ได้ผลจริงๆ คือการฝึกนั่งสมาธิ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ฝึกนั่งสมาธิก็เริ่มซะในวันนี้นะคะ นะ การเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้คุณใจสบายมากขึ้นนะ คุณเบาข้างในอ่ะ เพราะคุณรู้ว่าคุณเนี่ย มีดีในแบบของคุณ คุณรู้ความสวยงามในตัวของคุณ คุณรู้ว่าคุณเนี่ยดีขนาดไหน คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะดีแค่สิ่งที่เขาโพสต์ก็ได้ แต่ข้างในเราไม่อาจรู้ได้เลย ถูกไหมคะ ดังนั้นนะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนชอบไปถ่ายโซเชียลของชาวบ้านชาวช่อง คนที่ดังๆอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็แบบมานอยนะคะ อยากให้คุณลองค่อยๆลดพฤติกรรมนี้ เลิกติดตามหรือว่าลองติดตามในช่องที่ทำให้คุณแบบมีกำลังใจหรือเปลี่ยนโฟกัสไปเลย อันนี้ก็สามารถช่วยคุณได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ให้คุณออกกำลังกายเพราะคุณรักตัวเอง ไม่ใช่ทำโทษตัวเอง คุณฟังถูกแล้วค่ะ หลายคนเนี่ยอยากที่จะลดน้ำหนัก ทำยังไงคะ ไปออกกำลังกาย ชดใช้กรรมที่ฉันกินไป กินบุฟเฟ่มา กินชานมไข่มุกมา ฉันจะไปออกกำลังกายให้มันหนักขึ้น จะลงโทษตัวเองว่าฉันทำไม่ดีมา คุณรู้ไหมว่าความเซ็ตพวกนี้มันพังมากครูบางทำมาแล้วอะแบบกินคุกกี้กล่องใหญ่ๆเสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกาย ความรู้สึกโคตรแย่อะแล้วมันวนอยู่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันยิ่งทำยิ่งสภาพจิตใจยิ่งย่ำแย่ ดังนั้นค่ะครูมะปางเนี่ยอยากให้คุณน่ะเปลี่ยน mindset shift ใหม่นะกลายเป็นว่าฉันออกกำลังกายเพราะว่าฉันรักตัวเอง คุณลองสังเกตความรู้สึกเวลาที่คุณออกกำลังกายเสร็จดูสิมันเหมือนกับยาวิเศษเลยเนาะสารเอนโดฟินหลั่งอ่ะคุณรู้สึกมีความสุขรู้สึก happy รู้สึกกระปรี้กระเปร่า อันนี้คือการบอกรักตัวเองค่ะ การที่เรา movement เคลื่อนไหวร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าจะไปเดิน ไม่ว่าจะกระโดด ไม่ว่าจะเต้นอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้ชีวิตของคุณมีชีวิตชีวา มันเป็นการ lift อะ lift energy ของคุณขึ้นมาค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายเลย เอาแค่แบบชีวิตประจำวันนะ คุณนั่งเฉยๆทั้งวันอะ energy เป็นไง มันตกถูกปะ ตอนนี้การที่คุณได้เคลื่อนไหวได้ออกกำลังกาย มันคือการที่ uplifting ตัวคุณอะจาก energy จากข้างใน แล้วมันทำให้คุณอะลืมเรื่องเครียดๆออกไป ทำให้คุณโฟกัสอยู่กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า อันนี้ค่ะ คือการที่เราบอกรักร่างกายตัวเอง แล้วยิ่งกว่าไปกว่านั้น การออกกำลังกายทำให้คุณแข็งแรงขึ้นใช่ไหม เพราะคุณมี muscle คุณก็สามารถทำท่าต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณสามารถเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้น จากที่ปกติคุณไม่เคยออกกำลังกายเลย คุณไม่เคยทำท่า squat ไม่เคยทำท่า plank เลย คุณนั่งออฟฟิศแล้วคุณก็ปวดหลัง โอ้หลังล่างของฉันช่วยฉันด้วย แต่พอคุณออกกำลังกายแล้ว เฮ้ย อาการพวกนี้หายไป นี่ไงคือการบอกรักตัวเอง เพราะคุณทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงขึ้น อาการเจ็บปวดต่างๆในร่างกายก็หายไป รวมถึงโรคร้ายต่างๆที่อาจจะตามคุณมา โรคที่คุณรู้นั่นแหละนะคะ พอคุณออกกำลังกาย ร่างกายของคุณเขา เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้น แล้วก็ระบบหมุนเวียนเลือดดีขึ้น มันมีแต่ข้อดีอะค่ะ การออกกำลังกายมันคือการบอกรักตัวเองนะ ถ้าคุณรักตัวเอง รักร่างกายเงี้ย ใช้การออกกำลังกายค่ะ เพื่อเป็นการบอกรัก แล้วอีกอันหนึ่งนะคะ ครูมันจะเสริมให้เรื่องการออกกำลังกาย อย่างครูบ้างเองเนี่ย ตอนนี้เป็นครูสอนออกกำลังกายเนาะ สิ่งหนึ่งที่ครูบ้างชอบมากๆ เกี่ยวกับการออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ครูบ้าง happy มาก มันสนุกมาก ยิ่งถ้ามันเป็นคลาสที่คุณแบบ คุณชอบอะ สมมติคุณชอบเต้น คุณไปเต้นซุมบ้า อย่างครูบางชอบ Les Mills อย่างเงี้ย ไปเต้น Body Combat ไปปั่นจักรยาน อาร์ พี เอ็ม ไปเล่น Body Step อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย พอเราอยู่กับปัจจุบันอะ เราโฟกัสกับการออกกำลังกาย โฟกัสกับเสียงดนตรี เฮ้ย มันสนุกอะ แล้วไอ้สิ่งที่เราแบบเครียดๆมาทั้งวันอะ มันก็หายไป มาเจอเพื่อนๆ ได้ ได้เจอกัน ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ การได้ทักทาย ได้มีเพื่อนใหม่ๆ เฮ้ย เป็นสังคมที่ดีนะ คือครูปังเนี่ยชอบออกกำลังกายตั้งแต่ยังเรียนอยู่สมัยมัธยมนะคะ เหตุผลที่ชอบก็คือได้มาเจอคน ได้มาพูดคุย ได้มาเมาท์มอย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะคะ เออ ถ้าคุณแบบว่า เฮ้ย ฉันไม่คิดไม่ออกว่าจะแบบออกกำลังกายไง ฉันรักตัวเอง ฉันแบบทุกวันนี้ฉันออกกำลังกายเพราะฉันรู้สึกผิดอะ คุณลองหาเป้าหมายอย่างอื่นดู ครูบ้างออกกำลังกายเป้าหมายคือหนึ่งอ่ะใช่ฉันสุขภาพดีขึ้น สองคือฉันรูปร่างดีขึ้น สามคือฉันสนุกอ่ะ ได้มาเจอเพื่อน ได้มีสังคม เนี่ยค่ะ คุณลองหาดูว่ามันมีอะไรที่สามารถดึงดูดทำให้คุณอยากออกกำลังกายด้วยความรู้สึกรัก รักกับสิ่งสิ่งนี้ และไม่จำเป็นว่าคุณต้องออกกำลังกายตามที่แบบกูรูบอก กูรูคือกูไม่รู้เหมือนกันว่ามึงชอบอะไร ไม่ใช่ <laughs> คือจริงๆแล้วอะค่ะ <laughs> พูดคำหยาบซะแล้วนะคะ จริงๆการออกกำลังกายมันมีหลากหลายมากๆ เพียงแค่คุณน่ะเลือกมาสักอย่างหนึ่ง ที่คุณชอบอะ แค่นั้นเลยอะ เพราะว่าการที่คุณจะลดน้ำหนักได้มันคือแคลอรี่ที่เรา burn ออกไปมากกว่าที่เราทานถูกไหมคะ ถ้าสมมติเราทำอะไรที่เราชอบที่เรารักจริงๆอะ เราจะอยู่กับสิ่งนั้นได้ยั่งยืน แล้วพอคุณ happy คุณมีความสุขอะ คุณอาจจะไม่ได้อยากทานอาหารทานขนมอะไรก็ได้อะ มันก็คือการเขาเรียกเป็นทางลัด ทำให้คุณไปสู่เป้าหมายของตัวเองได้เร็วมากยิ่งขึ้น ถ้าไม่สิ่งที่คุณรักค่ะ นะ ลองไปหาวิธีทางดู แล้วก็สมมติคุณบอกว่าฉันต้องการ specific การออกกำลังกาย อ่า นี่คุณลองไป search หาข้างนอกได้นะคะ แต่คลิปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเป็นหลักค่ะ <laughs> ข้อที่สี่ค่ะ เราจะเลือกทานอาหารที่ดี เพราะเรารู้ว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆ ข้อนี้สำคัญนะคะ หลายคนเนี่ยชอบ อ่า เรียกว่าไงดี ทำโทษตัวเอง อุ๊ย วันนี้ฉันกินขนมไปคำนึง หลุดละกินแม่งไปเลยละกันนะคะ เป็นไหม ครูบังเป็นนะคะ <laughs> อารมณ์เหมือนว่าคุณมีความคิดเป็น เป็นความคิดแบบขาวกับดำไปเลย black กันไว้ ฉันหลุดปุ๊บ ฉันก็แบบตะบะแตกกินยับไปเลยอะไรเงี้ย เออ ไม่ใช่นะคะ <laughs> ทีนี้จะมาเข้า เข้าเรื่องใหม่นะ เรื่องของ อ่า ฉันคู่ควรกับอาหารที่ดี การที่คุณเนี่ยค่ะ มีการเซตเป้าหมายว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฉันคู่ควรกับสิ่งดีเสมอ สิ่งดีๆในที่นี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ เรื่องของไลฟ์สไตล์ เรื่องของอาหาร ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่ว่าคุณ set mindset ยังไง คุณคิดว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดหรือเปล่า เหมือนกันค่ะกับอาหาร ถ้าคุณโฟกัสที่ว่า เออ คุณภาพชีวิตฉันมันก็ไม่ได้ดีอ่ะ เนี่ย เงินมีอยู่แค่เนี้ย เงินเดือนเท่านี้ ฉันก็ไม่ต้องโฟกัสคุณภาพชีวิตฉันมากก็ได้ กินกินไปเถอะ กินกินแล้วก็อยู่อยู่ไป อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแสดงว่าคุณไม่ได้เลือกคุณภาพชีวิตให้กับตัวเอง แต่วันนี้ค่ะ ถ้าคุณจะกลับมารักตัวเองอ่ะ คุณต้องเลือกคุณภาพชีวิต คุณภาพจิตใจ แล้วก็คุณภาพอาหารของคุณด้วย โอเคไหม คุณภาพอาหารในที่นี้ครูปังไม่ได้หมายถึงว่าอาหารต้องแพง อาหารต้องแบบโคตรออร์แกนิกจัดๆ อะไรเงี้ย แต่คือคุณอะเลือกทานอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย โอเค อาหารสุขภาพอาจจะราคาแพงค่ะในตลาด แต่ถ้าคุณทำเองมันก็ถูก หรือคุณเลือกแหล่งที่ถูกต้องมันก็จะถูก นึกออกปะ มันก็จะมีแหล่งอาหารสุขภาพที่แพงเว่อร์ๆ อาหารสุขภาพที่ราคาถูกก็มีนะคะ อย่างครูปังเป็นสาย อ่า มังสวิรัติ ครูปังชอบไปทานตอนอยู่ที่ไทยอะนะ ตอนนี้อยู่ออสเตรเลีย จนอยู่ที่ไทยก็บางชอบไปทานแถวสันติอโศกอย่างเงี้ย ก็จะมีอาหารแบบมังสวิรัติอาหารเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างราคาถูก หรือบางทีก็ Sizzler ไปเลยจ้า สลัดเต็มๆอย่างเงี้ย แล้วอิ่มไปเลยสองมื้อ เนี่ยคุณก็สามารถเลือกคุณภาพชีวิตของคุณได้ คุณก็แค่ต้องรู้ว่าคุณอ่ะคู่ควรกับอะไร แล้วนี้ก็ไปจัดสรรตารางในการจัดเตรียมอาหารของตัวเอง ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ความชอบของคุณ โอเคไหมคะ อันที่ห้าคือ positive self talk ค่ะ การที่คุณพูดคำพูดเชิงบวกกับตัวเอง สิ่งนี้สำคัญยังไง ถ้าหากทุกวันนี้คุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณด่าตัวเองว่า ไอ้อ้วน แกมันไม่มีอะไรดีเลย แกลดน้ำหนักไม่ได้หรอก แกมันไอ้อ้วน อย่างเงี้ย ความคิดพวกนี้มันคือ negative self talk เนอะ มันตรงกันข้ามเลย ทีนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากที่จะรักรูปร่างตัวเองได้อย่างยั่งยืนเนี่ย การพูด positive self talk เป็นสิ่งที่สำคัญ อารมณ์ราวกับว่า ถ้าวันนี้คุณมี negative self talk พูดแต่เชิงลบกับตัวเองอะค่ะ เหมือนกับคุณเนี่ยกำลังขุดขุดทาง สมมติเป็นผืนหญ้าเนาะ แล้วคุณก็ขุดทางในผืนหญ้า ว่าฉันเนี่ยมันอ้วน ฉันมันไม่ดี ฉันมันลดน้ำหนักไม่ได้หรอก คุณขุดทางเนี้ยจนมันเป็นความเคยชินอะ ทำให้ทุกครั้งที่คุณมองตัวเองปุ๊บอะ ไอ้ความคิดเนี้ยมันมันเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วอะค่ะ คุณก็เลยคิดมันได้แบบง่ายๆ ทีนี้ถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนเป็น positive self talk ทำยังไง ทำวิธีการเดียวกันค่ะ คือคุณต้องทำบ่อยมากพอ ทำบ่อยพูดคำเชิงบวกกับตัวเองบ่อยๆ อย่างเช่น ฉันสวย ฉันมั่นใจตัวเอง ฉันรู้ว่าฉันทำได้ ทุกอย่างมีความเป็นไปได้ จริงๆ positive self talk ไม่จำเป็นเฉพาะแค่ร่างกายของคุณก็ได้นะคะ คุณใส่เซตแบบ positive อย่างหนึ่งในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้ แต่วันนี้ก็จะพูดเรื่องของรูปร่างของตัวเอง คุณก็จะใส่ว่า เอ้ย ฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันรักรูปร่างของฉัน เพราะฉันรู้ว่าร่างกายเนี้ยทำทุกอย่างให้กับฉัน คุณใส่ความคิดเนี้ยเข้าไปบ่อยๆ ซ้ำๆ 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 จนมันเกิดเป็นทางใหม่ หญ้าเนี้ย หญ้าผืน หญ้าผืนใหม่ที่คุณกำลังค่อยๆ ค่อยๆถากเข้าไป ถากเข้าไปเป็น positive self talk ส่วนเจ้า negative self talk ถ้าคุณไม่ได้นำมันมาใช้นานๆ หญ้าก็จะค่อยๆขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา จนทางเนี้ยมันหายไป ดังนั้นค่ะ การที่คุณทำซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ คุณอาจจะลองแปะคำพูด positive self talk ที่หน้ากระจกตรงตู้เสื้อผ้าของคุณก็ได้ อาจจะตั้งเป็นหน้าจอมือถือของคุณก็ได้ อะไรก็ได้ทำให้คุณเห็นบ่อยๆ ทำให้คุณพูดกับตัวเองซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ พอเมื่อนั้นแหละค่ะ พอคุณทำจนเป็นอัตโนมัติแล้วอะ คุณจะสังเกตว่าความคิดของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากข้างใน ไม่ใช่แค่ปากบอก แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันมาจากข้างในจริงๆค่ะ ข้อที่หกคือเรื่องของการเลือกใส่เสื้อผ้าค่ะ หลายคนก็จะบอกว่าโห ตอนนี้เหรอ ฉันหน้า ฉันแบบรูปร่างแบบเนี้ย ฉันไม่คู่ควรกับการใส่เสื้อผ้าสวยๆหรอก ใส่ๆไปเถอะ คือคุณไม่ได้ ไม่ได้ใส่เสื้อในแบบที่คุณแฮปปี้ คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองเลย วันนี้ค่ะครูอยากชวนให้คุณเนี่ยกลับมาเป็นตัวเอง แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่คุณมั่นใจ เพื่อที่ว่าคุณเนี่ยสามารถรักตัวเองได้เลยตั้งแต่วันที่คุณยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายของตัวเอง จริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากกว่านะ ถ้าสมมติคุณกดตัวเองมากๆอะมันกลายเป็นความเครียดสะสม แต่วันนี้ค่ะ ช่องครูมะปรางอยากจะเน้นเรื่องของจิตใจ อยากให้คุณมารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถมีความสุขได้เลยตอนนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรอไปว่าฉันต้องลีนก่อน มีเปอร์เซ็นต์ fat เท่าไหร่ ซิกแพคต้องขึ้นแล้ว หรืออะไรแบบเนี้ย ตัวเลขตาชั่งต้องเท่านี้ <laughs> คือไม่จำเป็นค่ะ คุณสามารถ happy ใส่เสื้อผ้าที่คุณแบบ โอ้ยฉัน ฉันแบบ ฉัน love เลย ฉันแบบมั่นใจมากๆกับเสื้อตัวนี้ เนี่ย มันคือการเสริมความมั่นใจทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่เจ็ด ยอมรับว่าการรักตัวเองไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือระหว่างทางเดินต่างหาก หลายๆคนนะคะ คิดว่า อ๋อ ฉันจะรักตัวเองได้เนี่ย ฉันน่ะจะต้อง เอ่อ หุ่นลีนก่อน ฉันต้องมีซิกแพคก่อน ฉันต้องน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้ก่อน จริงๆมันจะคล้ายๆกับข้อ ข้อก่อนหน้านี้นะคะ เรื่องการใส่เสื้อผ้า จริงๆการรักตัวเองไม่ใช่ มันไม่ใช่จุดหมายปลายทางอะค่ะ เพราะว่าคุณสามารถรักตัวเองได้ตอนนี้เลยอะ ความรักตัวเองที่ว่าวันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้วอะ เฮ้ยฉันขอบคุณทุกการกระทำที่ฉันทำเพื่อส่งเสริมทำให้ฉันสุขภาพดีขึ้น ทำให้ฉันรูปร่างดีขึ้น รู้สึกรักตัวเองที่ว่าวันนี้ฉันได้เลือกทานอาหารที่ดี วันนี้ฉันรักตัวเองที่ฉันได้ออกกำลังกายในสิ่งที่ฉันชอบ ฉันรักตัวเองที่วันนี้ฉันได้ฝึกพัฒนาด้านจิตวิญญาณ อันนี้มันคือระหว่างทางค่ะ มันไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ครูปังเคยเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันเกลียดตัวเอง ฉันไม่ชอบร่างกายนี้เลยอ่ะ ฉันจะรักเขาได้ก็ต่อเมื่อฉันไปถึงเป้าหมายเท่านั้นนะ แล้วคุณรู้ไหมมันเป็นความรู้สึกที่แบบโคตรทรมานเลย ทุกวันที่ตื่นมามันไม่ได้มีความสุขอะ ตื่นมาแบบ โอเค วันนี้จะกินอะไรดี ฉันจะกินกี่คำดี ฉันจะได้ลดน้ำหนักให้ไปถึงเป้าหมายเร็วๆ เนี่ย มันความรู้สึกที่แบบ ไม่ดีเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้คนที่มาฟังคลิปเนี้ย ยังอยู่ในโหมดแบบนั้นน่ะ แต่วันนี้คนที่มาฟังคลิปเนี้ยคือคนที่พร้อมที่จะเติบโต คนที่พร้อมที่จะกลับมาดูแลจากจิตใจของตัวเองจริงๆ ไม่ใช่แค่ว่าฉันต้องจะไปถึงเป้าหมายเท่านั้น แล้วฉันถึงจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้อะ เพราะว่าถึงแม้ว่านะ คุณจะอาจจะไปถึงเป้าหมายก็จริงอะ มันอาจจะไม่รู้สึกมีความสุขอย่างที่คุณคิดก็ได้ ครูบางประสบมาแล้ว ผอม กระหล่อง ซิกแพคมา โห เปอร์เซ็นต์แฟตต่ำมาก แต่ว่าข้างในมันก็ไม่สุขสักทีอะค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นนั้นก็ได้อะ แต่วันนี้คุณมีความสุขเลยได้ไหม คุณกลับมารักตัวเองเลยได้ไหม คุณไม่จำเป็นต้องไปถึงเป้าหมายก่อน เพราะว่า เป้าหมายที่คุณไปถึงอะ มันอาจจะไม่สำคัญอะไรมากกว่าการที่คุณมีความสุขระหว่างทาง อารมณ์เหมือนคุณจะสำเร็จในสักเรื่องอะค่ะ ถ้าคุณทำทุกอย่างด้วยความเครียดความกดดันอะ แล้วสุดท้ายคุณไปถึง คุณอาจจะรู้สึกว่าแล้วไงวะ นึกออกปะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์แบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตของคุณอะ มันคือ same rule ค่ะ เหมือนกัน มันกฎเดียวกัน นะคะ ก็อยากให้คุณเนี่ยค่ะ กลับมาดูแล รักษาจิตใจของตัวเอง กลับมารักตัวเองตอนนี้ แล้วก็การรักตัวเองมันก็มีหลากหลายรูปแบบอย่างที่พูดไป เรื่องของการเลือกทานอาหารที่ดี เรื่องของการออกกำลังกายที่คุณแฮปปี้ คุณมีความสุข ไม่ต้องกดดันตัวเอง แล้วก็อย่าไปออกกำลังกายเพื่อทำโทษตัวเอง แล้วก็กลับมาพูด positive self talk กับตัวเองให้มากขึ้น พูดคำพูดเชิงบวกกับตัวเอง ให้กำลังใจคนรอบข้างเป็นพลังงานดีๆกับคนรอบข้าง เนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยกลับมารักรูปร่างตัวเองได้อย่างแท้จริง กลับมารักจากภายใน ไม่ใช่แค่ว่าฉันจะต้องไปถึงเป้าหมายเท่านั้น แล้วมันกดดัน มันเครียด มันไม่แฮปปี้อันเนี้ยไม่เอา โอเคไหม อยากให้พวกเราทุกคนนะคะ พัฒนาจิตวิญญาณไปด้วยกัน แล้วก็สำเร็จในแบบที่คุณต้องการไปด้วยกันค่ะ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ข้อคิดที่คุณได้ รวมถึงตอนนี้ครูบังก็ยังเปิดนะคะ รับฟรี consult นะคะ สำหรับคนที่อยากจะ ดูแลรูปร่างของตัวเองจากภายในจริงๆ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะหาโค้ชที่ช่วยแนะนำคุณ ถ้าคุณไม่แฮปปี้กับการ ลดน้ำหนัก รู้สึกว่าไม่ชอบร่างกายตัวเอง ความคิดเหล่านี้ครูบังเปิดฟรี consult ค่ะ แค่คุณ add มาที่ ไลน์ แอดครูมะปาง แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราจะจัดโปรแกรมยังไงทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วเรามาเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ